โอ้ยทุกคน ผมไม่ไหวแล้วเอ้ยไปเรียกไปเรียก ambulance มาให้กูด้วยนะเพื่อนเอ้ยรีบตามเออมากูหน่อยเร็วเอิร์น
ได้ได้ได้เพื่อน
ไอเอิร์นเอิร์นไอคิวเวลานี้รู้
เอิร์น
อะไร
เนี่ยมาดูดิ
เฮ้ย
อะไร
อย่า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 เรียกมาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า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 เข้าใกล้อย่าเข้าใกล้คนเจ็บอย่าเข้าใกล้คนเจ็บ
คิว
สวัสดีครับ
แบบ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรา
พวกเรา
พวกเรา
ช่อง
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 มึงก็พูดเออเนเม่สิเอาเถอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ
อ้าว ครับครับ
ครับ
วันนี้พวกเรา
เราเราเรา
เราเรา
กูให้ต่อให้ต่อคำ
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีครับ
วันนี้
เราอยู่ในช่อง
เอิร์น
ได้
เม่
เม
คือวันนี้เราทำอะไรวะ
ฮะ
ฮะ อะไรนะยังไม่รู้
วันนี้เว้ยเราจะมาแกล้งเอิร์นกันคือช่วงนี้เว้ยเอิร์นมันมันฝันมันชอบฝันเว้ยว่ากูอ่ะไปไปทำอะไรกับคนนั้นคนนี้
อ๋อเหมือนไอ้แทนเลย
ไปมีกิ๊กเออไปมีกิ๊ก
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ไอ้แทนฝันฝันเหมือนกัน
คุณคุณอย่าปะปะคน
ฝันเปียกฝันเปียก
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เฮ้ยคนละฝัน
เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าปะปั๊มผมคุณอันนั้นคือเรื่องของคุณครับ
คือเออเนี่ยมันฝันเว้ยฝันว่าผมอ่ะไปแบบไปหาผู้หญิงคนนู้นคนนี้ไปมีกงมีกิ๊กไงแล้วก็ฝันว่าแบบเรื่องผีสางนางไม้แบบเรื่อยเปื่อยอ่ะคือนอนนอนอยู่ไปกูเห็นมันนอนอยู่เว้ย
เฮ้ยอันนั้นมึงหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เออเหรอ แล้วไปแล้วไป
คือผมก็คือว่าผมอ่ะจะแกล้งเอิญไว้คือแต่ทำให้ผมอ่ะรถทับ
รถทับ
ใช่
รถครับ
รถทับ
นี่พูดตาม
คือตอนนี้เว้ยเอิญอ่ะมันอยู่ตรงนู้นเว้ยกิน เค เอฟ ซี อยู่เห็นนะ เออมันกิน เค เอฟ ซี อยู่ข้างในเดี๋ยวผมพาไปหามันเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราอะทำแบบว่าทำคลิปปกตินะไม่มีอะไรคือวันนี้มาปาร์ตี้ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรแต่จบด้วยการกูโดนรถทับ
แบบ รถทับ
yes
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวกูเป็นคนขับรถเอง
เฮ้ยมึงจะทับกูจริงเหรอ กินอะไรอ่ะ โอ้โหกินไม่เคยจะชวนโอ้คนเดียว
เออ
กินหมดเลยอ่ะ
จริง
โอ้โหไม่เคยแบ่งอ่ะโอ้
อะไร
แล้วน้ำอัดลมอยู่ไหน
ดูดิทุกคนห้าจานเหลือสองจานอ่ะคิดเอา
ไม่ใช่คิวกิน
กินตอนไหน
เมื่อกี้คิวกับเพื่อนกิน
อะไรกินอะไรตอน
กินอะไรวะ
กินอะไรกินอะไร
ไหน
มึงอย่ามาทำหน้าตาซื่อๆได้ไหม
เมื่อกี้
อะไรจะทำคลิปอะไรวันนี้แล้วสรุปตัวเองจะทำคลิปอะไรวันนี้
วันนี้วันนี้คือเราจะทำปาร์ตี้กัน แล้วก็จะเล่นเกมเคยไม่เคย
ไม่เคยอะ
งงใช่ไหมมันคืออะไรเคยไม่เคยมันคือเราจะตั้งวงใช่ไหมและทั้งหมดเนี้ยต้องพูดความจริงห้ามโกหกว่าใครเคยหรือไม่เคย
แล้วเคยเป็นกุ้งไหมแล้วเคยเป็นกุ้งไหม
ฟังก่อนแล้วกัน ถ้าเคยเอาแป้งมาโปะหน้าพวกมึงเลยใครจะเริ่มก่อนมาโอนออกก่อนมา
โอ้น้อยออก
เฮ้ย
ยิ่งใหญ่ที่สุด
ออกอ่ะเอิญออกก่อนเอิญถามก่อนอ่ะเรียงทั้งคนหนึ่งสองสามสี่
ไม่ถามอะไรอ่ะไม่ได้อยากรู้เรื่องของใคร เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็ไม่รู้ไม่ได้อยากถามใครอ่ะ
ไข่และกัญชาที่มันกิน
ให้คิวก่อนให้คิวก่อนต่อให้คิวก่อน
เอ้า
เอา
ต่อให้คิวก่อนทุกคน
ให้ให้เขาก่อนใช่ไหม
เออ
ตีเล่นกูแล้ว
เคยฉี่ราดใส่กางเกงไหมตอนเด็กๆอ่ะ ถ้าเคยขอเยอะๆเคยไหมไม่เคยเลยเหรอ โอเค เคยได้ไงอ่ะต่อ
เปล่าหรอกเปล่าหรอก
มันจำไม่ได้
จำไม่ได้
เคยขโมยเงินพ่อแม่ไหมแบบไม่
เคยเงินบอกว่าไง
ขโมยเงินพ่อแม่ไปเล่นร้านเกมอ่ะ
โอ้ยแม่งเจาะจงกูด้วย
มึงต้องเยอะๆเพราะว่า
ถึงสิบสอง
ไม่
มึงเคยขโมยอ่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เคยคุยซ้อนไหม
เคยคุยซ้อนนะ
ยิ้ม
บริสุทธิ์ใจ ไม่เคย
ไม่เคยอะไรครับมันนี่
ไม่เคย เฮ้ยไอ้นี่เคยเปล่าเคยเปล่า
เคยอะไรวะ
อ่ะเมื่อกี้มึงถามว่าอะไร
เคยคุยซ้อนไหม
เคยคุยซ้อนไหม
ไม่มีครับผม
เฮ้ย โสด
รักเดียว
เฮ้ยแล้วเดียวเสร็จแล้วมีเมียแล้ว
ไม่รักเดียวของปูพงศิษฐ์อ่ะไป
ไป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 
กูไม่เคย
ไปมึงมาโดน
เอามามามาต่อไปทุกคนตาเอิญอ่ะเอิญ ไม่มีคำถามอีกทีเนี้ย
หัวเราะด้วยเห็นหน้ากูเป็นกัญชาเหรอวะ
อ้าวโอเคครับโอ้โหรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วรู้เรื่อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอายังเอาได้ยัง
มันไม่รู้อ่ะเคยไม่เคยมันจะควรตอบถามอะไรดีอ่ะเคยทุกคนเคยตามง้อผู้หญิงไหมถ้าสมมติว่าง้อเยอะใส่เยอะแต่ถ้าง้อน้อยก็ยังใส่น้อย
เดี๋ยวกูใส่ให้ไหมเพื่อน กูใส่ให้เยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
มึงเคยมึงเคย
มาคุยอะไรครับ
ให้กูเผาไหม
นะ
ไม่
อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ตา
นี่มึงพามาเองก่อน
เฮ้ย
ได้แล้วไง
เคยง้อใครเหรอ
ง้อเมียง้อเมีย
ไม่เยอะ
ง้อเมีย
ไม่มึงอะเยอะๆมึงจำได้ไหม
ไม่ได้จำไม่ได้
เออมึงจำได้
ตอนนั้นน่ะที่
ตอน
ไหม
กูไปอ่ะ
ไหน
ตอนที่ไปง้อกันอยู่สะพานลอยอ่ะ
ไอ้สะพานใหม่
เออ
ไม่
ลอยมาซะ
อืม
โอ้โห
มันเป็นยังไงวะมันง้อหนักเลยเหรอ
ต่อไปตามผมนะ เออ เคย
อ้าวเงียบ
เออคิดก่อนคิดก่อนกันเคยโดนเพื่อนถอดกางเกงไหม
ไม่เคยนะ
เออห้องกูไง
ตอนไหนวะเดี๋ยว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 แป๊บนึง
ห้องกูไง
เฮ้ย
มาแป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวพวกมึงเปิดกันเองเหรอ
ไป
ตาเปิด
ไม่ใช่
มึงไง
ตอนไหน
ตามมึงมานี่มานี่
ตอนไหน
ไม่ใช่ไม่มี
มานี่ มานี่มึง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 มานี่มึง
ไม่เคย
กูว่าแข่งกันส่วนตัวแล้วสองคนนี้
สองคนนี้คือแกล้งกันเองเหมือนแค้นกันมาแบบชาติปีบางก่อน
มึงจำไม่ได้เหรอห้องกูอ่ะ
อ่าตามมึงอ่ะ อ่า
อ่าเคยไหมแบบล้มรถล้มแต่ไม่บอกแม่แล้วก็ไปหาพ่อให้ไปหยุดอะไรนะตอนนั้นที่แม่รักใช่ปะ เคยไหม
เคยไหมเคยไหม
เออล้มแล้วไม่บอกแม่แล้วแม่ด่า
มึงปามาเลยมา มึงปามาเลยมา
เออเอาดิ
เฮ้ยคิวก็เคยนี่หว่า
อะไรไม่เคย
คิวรถล้มแต่คิวไม่เคยบอกพ่อกับแม่
อ้า
เคยแอบพ่อแม่เล่นเกมโป๊ไหม
เฮ้ย
ไม่ครับผมไม่เคย
ไม่ครับผมบริสุทธิ์ใจ
มา มา
เบาเบาเบา
ถ้าเรื่องสิบแปดบวกต้องยกให้ไอคิวนะคะ
นี่คือโฉมหน้าเจ้าพ่อเกมโป๊สมัยประถมนะครับ
เบาเบาเบา
มันเป็นยัง
มันมีช่วงหนึ่งที่มันเกิดอารมณ์อย่างรุนแรง
พูดดีนะเกิดอารมณ์อย่างรุนแรง
แล้วไงต่อ
ช่วงมาสกลใหม่ๆไง
มาตอนตอนกลับมาใหม่ๆมากลับมาที่
แบบมาหา เออ
เขาเรียกว่าเด็กหัวหงอยแบบว่า
ที่เด็ก แล้วทีนี้แกไปได้เกมเกมโป๊เกมหนึ่งเกมเกมมา
กับกับโน้ตบุ๊กคู่ใจ
กับไอ้นี่เว้ยกูกูชวนกูชวนไอ้เสกเล่นเว้ยเสกก็เล่นต่อด้วย
เฮ้ยไม่เล่น
ไม่
มึงเล่น
ไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่
กับกู
กูเล่นไม่เป็นกู
ไม่ไม่ไม่หรอกเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมโพสที่มันอยู่เตียงนอนป่ะแล้วก็ขึ้นใครแล้วมันก็จะไปเด้ากับคนนั้น
ไม่ มันเป็นเกม อาร์ พี จี เว้ยที่แบบตีมอนแล้วก็ตีพอตีมอนได้เราจะได้ดึบๆกันเว้ย
โอ้ยคิว
มันรู้มากแล้วเนี่ยมันจะรู้มาก
มาเล่นกับมึงไง
มันจะรู้มาก
มาเล่นกับมึงไง
มึงบอกมึงเลยนะ
ฮะไม่
พี่บอกว่าอะไรนะ
ฮะ
เออเล่นกับมึง
เล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
มึงด้วย
ไม่มี
ไม่มีมึงเล่นกับกู
กูชวนมึงเล่นไงมึงก็เล่นกับกู
กูชวนมึงเล่นไง
คิวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอสเอ
เฮ้ยจัดการดิ
ได้
จัดการ
โอ้โหหัวขาวเลยแต่ละคน
โกทยมภาคใหม่จบแล้วนะครับขอบคุณครับ
อย่า ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ไม่พูดยอมแพ้เลยใช่ไหม
นี่ผมก็ศัลยกรรมหน้าเพื่อนเพื่อนของผมมาใหม่นะอันนี้ก็ฉีดผิวที่เกาหลี อ่า
รอไหมครับ
ดูทรงผมเขา
ร้านไหนวะร้านไหน
ดูทรงเกาหลีชื่ออะไร
ฮะ
เกาหลีชื่ออะไร
ทรงดูฮิ
ส่งดูนี่อ่าอันนี้จากอันนี้จากอเมริกาใต้นะกุบรุกุบรุสิบุรุ
เออเดี๋ยว
จากแอฟริกาใต้นะครับคนนี้อ่า
กูชื่ออุบฟุบฟุยฟุยฟุยอันยะถวย
โอซัส
ไอสัตว์
โอ้โห นี่นะทุกคนผมก็จะเริ่มแผนการแล้ว เนี่ยเดี๋ยวก็ถอยรถมาแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวดูดูการฝีมือลูกน้องผมเองดูดูถอยหลังถอยรถอ่ะ
คนรับใช้บ้านผม
อันนี้คือคนรับใช้บ้านผมเองเฮ้ยเฮ้ยขับไปดีนะเว้ย
แพงไม่แพง
เฮ้ยรถแพงนะเว้ย ถอยถอย พอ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 ตอนนี้เอิญก็อยู่ข้างในไปผมก็ปิดประตูไม่ให้มันรู้เรื่องไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นแหละ
รถไรรถไร
อ่ะก็เด็กอันนี้คือลูกน้องผมเองนะลูกน้อง
รถไร
คนรับใช้บ้านผมเองครับ
คนรับใช้บ้านผมนะเด็กใต้นะเด็กใต้
บ้านกูตรงนี้บ้านกูตรงนี้
เด็กใต้ อันนี้คือคนรับใช้บ้านผมเอง ไปเอาหมอนมาดิไอเสพไปเอาหมอนมาข้างในดิเงียบๆนะเว้ยอย่าให้เอิญรู้เอาหมอนมาไปเอาหมอนมา
เอาอะไรนะ หมอนอะไร
หมอนอะไรวะเอาหมอนแบบเล็กๆอ่ะเอาที่เราจะยัดได้พวกเนี้ยเป็นเหมือนขาคนอ่ะ
มีเหรอ
หมอนข้าง
เออลองหาดิ
หมอนข้างอะไรกันนะ
ขวดน้ำไง
ลองหาดิ ขวดน้ำมันเนียนเหรอเออเอามาได้เอามามา เอาขวดน้ำมาขวดน้ำมา เออ
ขาไหน
มามาใส่เป็นขาฝั่งไหนดีวะฝั่งขวาเอ้ย
ชิบหาย
ไม่มึงก็ต้องไอ้นี่ดิ
ยัดแม่งมาเลย
เออ มามามาทุกคน เฮ้ย โคตรใช่เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเลือดมาเอาเลือดมาเอาเลือดมา
นู่นนู่นนู่น
เอาเลือดมา
อ้าวเดี๋ยวใจ
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ตรงนี้เออ
ต้องรอต้องรอต้องรอเดี๋ยวไม่เนียนต้องรอด้วย
ต้องรอด้วยเออ
โอ้ยเยอะจังเลย
ใส่ใส่เสื้อกูเลยแบบกระฉุดกระฉุดแล้วกระฉุดแล้วกระฉุด แล้วกระฉุดโอ้กระฉุดโคตรเหมือนโอ้ โหไม่ต้องถึงหน้าโอ้ถึงหน้าเลย เฮ้ยทุกคนเหมือนไหมดูดิ
มึงต้องเอาไอ้นี่
เหมือนนะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงแอบ
แอบก่อนที่แอบหลักฐานก่อนที่โถเอ้ย
ตีนไปด้วย ด้วย
เอาเท้ากู โอ้ยทุกคน ผมไม่ไหวแล้วเอ้ยไปเรียกไปเรียก ambulance มาให้กูด้วยนะเพื่อนเอ้ยเรียกตามเออมากูหน่อย เร็วเอิร์น
เอิร์นเอิร์น
เนี่ยมาดูดิเอิร์น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไอ้คิว
อย่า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 เรียกไปเลยนะ อย่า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 เข้าใกล้อย่าเข้าใกล้เจ็บอย่าเข้าใกล้เจ็บ
คิว มึง
เดี๋ยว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  ambulance มาเดี๋ยว ambulance มาใจเย็น
อะไรเนี่ยพวกมึงเล่นอะไรกัน
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น เดี๋ยวอีกห้าทีเดี๋ยวมารอก่อนใจ
อะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ พวกมึงเล่นอะไรกันวะไอ้สัตว์เอ้ย คิว อะไร อะไรของพวกมึงเนี่ย
เอิร์น เอ้ยมึงเรียกแต่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอีกห้าทีเดี๋ยวมาอีกห้าทีมา
ทำไมกูเข้าใกล้มันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวเนื้อกระดูกมันเคลื่อนไปยังไง
พวกมึงเล่นอะไรกันอีกเนี่ย
อย่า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 
ไอ้เสียใครเหยียบรถมันใครเหยียบมัน
ไม่รู้กูไม่รู้
อะไรของมึงมึงมึงแกล้งกูปะเนี่ย
อย่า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 พอพอ
เอง คิว
พอพอพอ
คิว มึงเป็นอะไรมึงแกล้งกูปะเนี่ย ฮะคิวแกล้งเขาไหม
อะไร
มึงแกล้งกูใช่ไหม
ไม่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 มีใครแกล้งใครทั้งนั้นไม่มีใครแกล้งใครทั้งนั้น
ไม่ได้แกล้งเลย
รอรอรถมาก่อนตรงนี้รอรถมาก่อน
มึงมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ขามันขาดหรือเปล่า
เออไม่ไหวแล้ว
มันต้องรอมันต้องรอก่อนมันต้องรอก่อนมันต้องรอก่อนจริง
คิวตัวเอง
โอ้ยเชี่ย มึงถอยรถไม่ดูกูเลยวะ
จ่ายยัง ไอเสกเสกจับไว้เสกจับไว้
รอรอรอรถมารอรถมา
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยทำไมไม่ขับรถกันดีๆวะ ทำไมไม่ขับรถกันดีๆพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
กูโดนเลย
โอ้ยทำไมอากาศมันร้อนจังเลยวะโอ้ยทำไมอากาศมันร้อนจังเลยวะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้ย โอ้ยอากาศมันร้อนจริงๆในประเทศไทย เล่นอะไรกันมาพวกมึงเนี่ยอากาศก็ร้อน อากาศร้อนว่ะ อากาศร้อนว่ะ เต้นเป็นอะไรกันอ่ะ อะไรเป็นไร โอ้ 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 โอ้
โอ้มดเต็มหลังเลย
พี่ทำไง
คิวมันให้ยืนแล้วเพื่อน
อะไร กูมาตากร้อนเอาโหอากาศมันดี
เนี่ยหักแล้วเนี่ย
นี่หัก
เนี่ยมาหักแล้วเนี่ย
ขาดด้วยเนี่ยขาดด้วย
หืม
คิวเล่นอะไรคิวเล่นอะไร
อืม
อะไร
คิวเล่นแบบนี้ไม่ได้ทำไมเลือดมันเป็นแบบนี้มันเหมือนจริงมากเลยนะ เลือดหมูเหรอ คิว
เป็นไรไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยก็แบบ
คิวเร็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 วไปไกลๆเลยคิววันนี้มึงไม่ต้องเข้าบ้านแล้วก็ไม่ต้องนอนในบ้านเลยนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนเอ้ยวันนี้กูนอนค้าง
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยอย่ารังเกียจกันดิ
ว่า
ไม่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 
ไม่
ไปเลย
มันร่วมแผนการกับเขามันร่วม
มึงมึงมึงเคลียร์คนเดียว
เขาโกรธตัวเองมากทำไมเล่นแบบเนี้ย
มันร่วม มันร่วมแผนการกับเขาเพื่อมันบอกว่าให้แกล้ง
อยู่กูแบบหัวใจลงตาตุ่มเลยแล้วอีแทนมันแบบห้ามเอิญไม่ให้เข้าใกล้อ่ะ
เออมึงห้ามทำไมวะ
ฮะ
ห้ามทำไมวะ
เดี๋ยวไม่เนียนไง
อ๋อเดี๋ยวไม่เนียนโอ้แม่งเพื่อนกูเล่นดีว่ะจะได้จะได้อันนี้ทำอะไร
ฮะ
อันนี้ทำอะไร
กูว่านั่งขำไง
รู้สึกไง
หัวใจลงตาตุ่มเลยคิวอย่าเล่นแบบนี้อีกได้ไหม
อะไรเขาไม่เป็นอะไรหรอกดูแข็งแรงขนาดนี้ดู
เป็น
ถึงดี
ดูกล้าม
ผู้ชายแมน
ยังอะไร
ดูกล้าม
แมน
แต่ไอเสกอะโดนเอินฟาดไปเลย
เออเจ็บหลังแล้ว
เออ
อะไรกันพวกมึงเนี่ยอะไรกัน พวกมึงไปเลยไม่รักเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เล่น
เสื้อขาวทั้งคู่ด้วยมั้ยกู
เสื้อขาว
ทำความสะอาดกันด้วยไม่ทำให้ด้วย
อะไร
พวกมึงอยู่ข้างนอกเอาเลย
เอา ไปไหนอะ
ก็
ก็
ยังไงดีกูโดนฟาดไปทีนึง
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอ้ย
ก็ไม่ต้องกูไม่รักมึงด้วยมึงอยู่
เรารักกันไหมเพื่อน เรารักกันเรารักกันเฮ้ยเรารักกัน เรารักกันอยู่ เรารักกันอยู่ โอ้ไม่มีใครรักผมเลยอ่ะผมทำอะไรผิดทุกคน โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ต้องไปอาบน้ำแล้วคือมือเปื้อนแล้วใช่เพื่อนรัก